ระวังไฟฟ้าแรงสูง Beware High Voltage มาครับวันนี้ก็อยู่กับผมวันๆของเด็กช่างนะครับวันนี้ก็จะมาทำการทำคลิปทัวร์ห้องนะครับฉลอง ห้าร้อย ซับนะครับหลังจากที่หลายๆคนได้ทำการขอไปตั้งเนิ่นนานหลายคลิปแล้วนะครับไอ้ผมก็เสือกลีลานะครับไม่ทำให้สักทีนะครับเพราะว่าผมก็รอของมาเติมอะไรให้มันครบให้มันเรียงกันสวยเนาะอย่างว่าแหละผมมีสองมุมนะครับที่อยากจะให้ได้ดูกันบางมุมผมอาจจะเปิดเผยไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นมุมส่วนตัวของผมด้วยแล้วก็เออมามุมที่หลายๆคนอยากจะให้ผมรีวิวกันแล้วอยากจะดูกันมากที่สุดนะครับผมเชื่อเลยว่าน่าจะเป็นมุมชั้นหนังสือนะครับผมก็เป็นมุมที่แบบนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการป้ายยาใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะก็นี่คือหน้าประตูใช่ไหมก็นี่นะครับเบี่ยงเบนมาทางขวาอย่างนี้ฟืบอ่าอันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือของผมนะครับผมนี่ชั้นส่วนมากก็เป็นหนังสือการ์ตูนนั่นแหละ <laughs> มังงะนะครับอ่ะก็รีวิวก่อนอันดับแรกผมก็จะรีวิวของด้านบนก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่ออุปกรณ์ทำความสะอาดห้องนะครับผมนี่ก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเอ่อ Nintendo Switch นะครับแต่มันไม่มีนะครับมีแต่ พี เอส พี กับไอ้อะไรนะเกมซับอะไรแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงซิปนะครับแล้วก็ถุงแก้วนะครับซึ่งก็ยังไม่หมดหรอกเพราะว่าบางเรื่องผมก็ยังไม่ได้แกะอ่านยังไม่ได้ใส่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทิชชู่นะครับอ่าลงมาชั้นนี้นะครับก็จะสังเกตได้เลยว่ามีแต่ชั้นของสยามอินเตอร์ทั้งนั้นเลยนะครับการวางลักษณะแบบนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันประหยัดพื้นที่นะครับถ้าผมวางตั้งมันจะกินพื้นที่เยอะนะฮะก็นี่จะมีสุขาวดีอเวจีนะครับที่ผมได้ทำการทำคลิปลงเก็บตกไปแล้วล่ะแล้วก็ Spy X Family นะครับ หนึ่งถึงหก สังเกตได้เลยนะครับว่าเนี่ย เห็นไหม ผมยังไม่ได้แกะสักเรื่องเลยนะครับแม้แต่เนี่ยโอ้โหซื้อมาตั้งแต่เก็บตกโอ้โห อี พี แรกๆแล้วนะครับก็ยังไม่ได้แกะอ่านสักทีนะครับเพราะว่าอะไรนะหรือเพราะว่าผมได้ทำการซื้ออีบุ๊กแล้วนะครับก็คือซื้ออีบุ๊กอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Spy X นะครับแค่ซื้อแค่ห้าเล่มนะเล่มหกยังไม่ได้ซื้อนะครับก็เลยทำให้อ่ะก็ซื้อแบบมาสะสมพอเป็นพิธีเฉยสุขาวดีเนี่ยผมก็อ่านตัวอย่างฟรีในแอปแอปอะไรนะแอปเมมมาก็รู้สึกว่าน่าสนใจอยู่พอควรแต่ก็ยังไม่ได้อ่านสักทีนะครับทุกวันนี้ผมเองก็ตามเทรนด์ไม่ทันเหมือนกันนะไอ้เรื่องสุขาวดีมันเป็นยังไงอ่าแล้วก็พ่อบ้านสุดเก๋าผมดู Netflix แล้วนะครับก็เลยทำให้ผมไม่ต้องมาอ่านมังงะหรอกขี้เกียจนะครับ <laughs> นะแล้วก็ Black Clover อันนี้ผมก็ซื้อไปงั้นแหละที่จริงก็ไม่ได้ชอบหรอก Black Clover นะฮะก็ยังอยู่ในซีลเหมือนเดิมเรื่องนี้นะครับ <laughs> Chainsaw Man นะครับเป็นเรื่องที่ผมชอบมากผมให้เก้าเต็มสิบนะครับแต่ผมต้องสารภาพบาปก่อนนะครับว่าก่อนที่ไอ้เรื่องนี้มันจะได้ แอล ซี ไปอ่ะผมไปอ่านเถื่อนมาก่อนแล้ว <laughs> นะครับ Chainsaw Man นะครับแล้วผมก็ไปซื้ออีบุ๊กที่เล่มแปดเล่มเก้านะครับอ่านไอ้เล่มหนึ่งถึงเล่มเจ็ดอะไรอย่างพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านก็คือผมอ่านแบบข้ามลัดข้ามตอนไปเลยกันเดียวทีเดียวนะครับสำหรับ Chainsaw Man อ่ะสำหรับชั้นนี้ก็จะเป็นของสยามอินเตอร์ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะก็มากันที่ชั้นต่อไปนะครับช่องต่อไปก็คือ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะเกี่ยวกับพวก big book ละส่วนใหญ่นะครับนี่เห็นไหม แบบ จะมีแต่แบบหนังสือแบบชั้นใหญ่ๆโอ้โหมันเริ่มเกิ่มเลยนะนี่นะครับก็จะมีนี่นะครับไอ้อะไรนะนึกว่าชีวิตกลายเป็นเกมจีบสาวอะไรทุกอย่างนะครับก็ซื้อมาเพราะว่าเห็นเขาว่ามันไม่เซ็นนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเซ็นไม่เซ็นไอ้บางคนก็บอกเซ็นบางคนก็บอกไม่เซ็นผมก็เลยยังไม่ได้แกะอ่านเลยนะครับเดี๋ยวจะทำรีวิวด้วยแหละเรื่องนี้นะครับก็เลยเก็บไว้ก่อน นี่นะครับ Tamer นะครับรีวิวนี่เรื่องนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับก็คือรีวิวไปแล้วแหละแต่ผมก็อ่านได้แค่เล่มแรกนะครับเล่มสองเล่มสามก็ยังไม่มีเวลาอ่านนะครับไปอ่านเรื่องอื่นนะครับอ่า To Love Ru นะครับผมเล่มหนึ่งเล่มสองก็รีวิวไปแล้วก็อ่านสองเล่มจบสนุกใช้ได้นะครับตามมาตรฐานของอนิเมะสมัยก่อนเลยนะครับฮาเร็มยุคบุกเบิกนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนสุดอันตรายกลายเป็นเอลโอตาคุก็สนุกนะครับแต่เสียดายอย่างเดียวคือมันลบจุกนะครับก็อ่านแล้วสองเล่มเช่นเดียวกันพี่สาวอะไรเนี่ยน้องสาวพลังวายพี่ชายพลังพี่สาวอะไรก็ว่าไปนะครับก็อ่านแล้วจบแล้วรีวิวไปแล้วนะครับก็ซื้อเล่มสองมาเผื่อแต่ก็ยังไม่ได้อ่านนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวหมายเลขแปดนะครับผมไข่ต้มไข่เยี่ยวม้าอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่คนให้ความสนใจเยอะนะครับในช่องผมนะครับดูกันเป็นหลักร้อยกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกนะครับ นะแต่ผมก็รอเล่มสองเร็วๆนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่สยามอินเตอร์เขาได้ แอล ซี ไปนะครับถ้าลองคิดสภาพดูถ้าเป็นค่ายอื่นนะ คงจะหากันยากแล้วเหมือนบูพิเลียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเป็นชายผู้ไม่ไหวติงกับหมอหญิงทันตแพทย์นะครับเรื่องนี้ก็สนุกนะถ้าไม่ติดว่าเป็นกับดักนะ <laughs> ก็อยากจะตามต่ออยู่แต่ก็คงตามต่อแหละนะครับมันสนุกดีอันนี้ก็จะเป็นอายากาชิไทรแองเกิลนะครับผู้สร้างเดียวกับอะไรนะผู้แต่งเรื่องดิผู้แต่งเรื่องเดียวกับ To Love Ru นะครับก็ถือว่าตามมาตรฐานเขาเลยเนาะมันจะต้องแบบมีทั้ง service มีทั้งฮาเลมเป็นเรื่องปกติธรรมดาของอาจารย์แกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโกรอสเซียมนะครับผมก็ถือว่ามันแล้วแต่คนนะครับเรื่องนี้ผมเองก็สนุกเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นแนวการเมืองอะไรอย่างนี้นะครับก็ชอบเหมือนกันนะสนุกมาก นะครับแล้วก็มีเล่มสองแล้วนะแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นโมโมะนะครับแวมไพร์สาวโมโมะนะครับก็ที่จะมีถึงเล่มห้ากันแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เออก็ถือว่าปกสวยนะครับแต่ละเล่มเห็นไหม สวยใช้ได้เลย นี่ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้อ่านเหมือนกันอ่านอีบุ๊กนะครับซื้อแค่เล่มหนึ่งแล้วก็เล่มสองนะครับส่วนอีบุ๊กเล่มสามเล่มสี่ก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าปัจจัยหนึ่งก็คือผมซื้อมาสะสมแต่ก็อาจจะมีรีวิวก็ได้คนก็ขอมาเหมือนกันนะครับอยากให้ผมรีวิวในสไตล์ของผมนะฮะก็คงมีประมาณนี้เนาะสำหรับช่องนี้นะครับก็เดี๋ยวไปที่ช่องนี้ก่อนนะครับผมนี่ช่องนี้ก็จะเป็นช่องสยามอินเตอร์อีกแล้วสังเกตได้เลยว่าผมจะแบบสายสยามอินเตอร์แบบโอ้โหสุดยอดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอดีตผจญภัยกับเด็กสาววัยใสนะครับผมก็ซื้อมาก็ยังไม่ได้อ่านนะครับเพราะว่าผมรอรีวิวนะเขาว่าเรื่องนี้มันเหมือน Tamer นะครับก็ว่ากันไปนะ แล้วก็เรื่องโทระโดระนะครับผมเรื่องนี้นะครับคือผมชอบมันมาตั้งแต่นี่ละอนิเมะละนะครับก็เลยไม่ผิดหวังนะครับที่จะซื้อมานะครับเรื่องนี้อ่าก็คืออ่านจบแล้วนะครับถึงเก้าเล่มแต่มันยังไม่จบนะมันมีเล่มสิบด้วยนะครับก็รอต่อไปนะครับแล้วต่อไปก็คือเรื่องไฟพลันนะครับก็คือเรื่องนี้ผมติดตามไปก็เพราะว่าผู้แต่งเดียวกับนี่นะครับเชนซอแมนนะครับนะตอนแรกนะครับผมอ่านแค่เล่มหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะผมการันตีได้เลยว่ามันสนุกแค่หนึ่งถึงสี่ ห้า หก เจ็ด แปดคือหลุดโลกไปละหลุดของความเป็นแบบไฟพันไปละจากที่ตอนแรกแบบดราม่าโหดๆเลยนะ หลังๆมาคือหลุดโลกเลยครับก็สมชื่อเลยที่เขาว่าทำไมมันไม่สนุกนะครับก็คือแบบคิดจะแต่งอะไรก็แต่งจริงๆนะครับ <laughs> แบบเออนั่นแหละตามนั้นนะครับก็เลยแบบเออผิดหวังนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น The Lion King นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สนุกนะครับสำหรับในเรื่องของลูกพี่ปูตินนะครับที่ได้ไปขี่แนวในต่างโลกนะครับก็ถือว่านั่นแหละนะครับอ่านกันได้นะครับมันแบบฉีกแนวแหวกแนวมากผมชอบในไอเดียการแต่งของอาจารย์แกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโรคต่างมิติของฉันถูกลิขิตให้ลูกจอมมารทั้งสิบอันนี้ก็สนุกนะครับแต่เพียงแค่ผมเสียดายแค่เรื่องของกระดาษแค่นั้นเองนะครับมันน่าจะอัพมาเป็นสักกระดาษสมูทไบรท์หรือกระดาษกินลิสก็ยังดีนะครับเรื่องนี้ก็เสียดายนะครับแต่ก็ตามต่อเหมือนเดิมละอันนี้ก็เป็น Act แปดนะครับเรื่องนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะผมเคยอ่านตอนที่มันยังไม่มี แอล ซี มาก่อนนะครับอ่านตอนยังไม่มี แอล ซี นะครับผมพอผมเห็นว่าสยามได้ แอล ซี ก็เลยมาซื้อนะครับแล้วประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเรื่องนี้สนุกมากลายเส้นก็สวยแต่ไออาจารย์เนี่ยไอ story เนี่ยทัตสึยาม่ามาสกิเนี่ยอาจารย์ท่านนี้เขาถูกจับไปแล้วนะครับถูกอะไรนะล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะครับเยาวชนอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้เรื่องนี้ถูกตัดจบในญี่ปุ่นไป สยามอินเตอร์เขาก็เลยไม่พิมพ์ต่อนะครับเพราะว่ามันตัดจบไปแล้วนะก็เสียดายโคตรๆนะครับในเรื่องกำลังดีเลยตอนที่ผมอ่านเถื่อนนะสมัยนี้ก็เลิกไปแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสาวน้อยเวทมนต์ปาติซิเย่โคซากิจังนะครับก็ซื้อมาในเนื่องโอกาสเก้าสิบเก้าบาทของ อะไรนะสยามอินเตอร์ นะครับก็เลยจัดมาด้วยเลยหลังๆมานะครับมันถูกนะครับและไอ้เรื่องรักลวงป่วงใจอะไรผมก็ตอนนั้นผมซื้อไม่ทันนะครับที่จริงมันยังมีในโอกาสที่ผมแบบโอกาสจะซื้อได้แต่ผมไม่ซื้อเองนะครับก็เลยจะได้เหมือนกันนะครับหนึ่งถึงเล่มยี่สิบห้าจบนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมผมดูเมะละนะครับอ่ะก็มากันต่อที่ชั้นของสยามอินเตอร์และรักพิมพ์นะแบบตีคู่กันเลยนะครับเรื่องดังทั้งคู่นะครับเรื่องนี้บอกเลยนะอันนี้ก็จะเป็นมหาเวทผนึกมารนะครับผมต้องสารภาพเหมือนกัน <laughs> นะครับไม่ได้สารภาพอะไรคือผมดูอนิเมะมาก่อนนะครับอ่านอนิเมะแล้วผมก็ไปตามเก็บในฉบับรูปเล่มแบบพิมพ์เก่าก่อนนะครับก็คือแบบนี้นะฮะมันจะแบบอ้วนๆหน่อยนะครับก็เรื่องนี้นะครับชอบอาจารย์โกโจสุดแล้วนะครับแบบอารมณ์แบบเป็นอาจารย์คาคาชิในรูปแบบของอะไรนะติ๊งต้องนะ <laughs> ก็คือเนี่ยพวกนี้ก็เป็นนารูโตะซาสึเกะซากุระอะไรอย่างนั้นก็ว่าไปนะครับอ่าแล้วพอมันมีเล่มที่ผมตามหาไม่ได้ผมก็เลยจัดมาแบบในรูปแบบ รูปเล่มแบบพิมพ์ใหม่เลยนะครับราคาก็จะอัพนี่ครับเพิ่มขึ้นมายี่สิบบาทนะครับจากตอนแรกมันหกสิบบาทนะครับของพิมพ์เก่านี่แล้วก็มาซื้อของสิบสอง สิบสาม สิบสี่เล่มเก้าที่เหลือก็จนครบนะครับก็ถือว่ามีบางมีผอมผสมกันไปแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็แนะนำนะครับเรื่องนี้ไปดูอนิเมะได้นะครับแมปป้าทำนะครับทำไว้ดีมากเลยมาตรฐานแบบสนุกมากนะครับทั้ง sound เสียงประกอบนะครับอ่าส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นโคตรเซียนโรงเรียนพนันนะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าเรื่องนี้ผมตามมาเพราะว่าเพลง โอ พี นะครับผมชอบเพลง โอ พี มันผมก็เลยมาตามรูปเล่มมาตั้งแต่เล่มหนึ่งยันเล่มสิบสามนะครับรู้สึกว่าไอ้เรื่องนี้มันก็จะแบบคือช่วงนี้มันเริ่มหาง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าผมไปเห็นคนในเม้นต์เขาบอกว่าเออมันเริ่มกลับมา reprint แล้วอะไรอย่างนี้ตามคำขอนะครับมันก็เลยทำให้ราคาจากที่ตอนแรกมันโก่งกันยับอะไรเงี้ยมันก็ราคาตกกันมานะครับแล้วผมก็ได้ในราคามิตรภาพก็เลยต้องควักนิดหน่อยแต่ก็อย่างว่าแหละมันไม่ได้ถึงขั้นโก่งเรือดำน้ำนะครับก็เลยอพอรับได้นะครับก็ดีใจที่ตามเก็บได้นะครับก็อนิเมะก็สนุกเหมือนกันนะครับผมชอบทั้งแสงสีเสียงเหมือนกันนะครับการทำหน้าออกแบบหน้าตัวละคร ความน่าหมั่นไส้ของอีแมรี่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า ก็คงมีประมาณนี้เนาะสำหรับชั้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น bubble ของไอ้เด็กเพจนั่นแหละนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดนะครับ แล้วก็ไอ้โปสการ์ดของไอ้อะไรนะที่ผมสั่งของยายาอินเตอร์มา อันนี้จะเป็นของเสื้อวันพีซนะครับ ผมก็ได้ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ จบที่ชั้นนี้นะครับ มาที่ชั้นนี้นะครับผม ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นของรักพิมพ์แล้วนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ก็สังเกตได้เลยว่า <laughs> ดูแต่ละเรื่องครับ ดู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 อะไรคุณเห็นอะไรด้านบนนี่ไหม <laughs> ยังไม่ได้แกะสักเรื่องเลยนะครับ ซื้อมานี่แบบดองสมชื่อจริงๆนะครับ ก็คือแบบก็คือต้องดองไว้นะครับ นี่สำหรับเรื่องนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ ผมซื้อมามันยังมีของขายอยู่เลยนะครับไอ้เรื่องอะไรนะหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพย์มันยังมีขายครบสี่เล่มเลย พอประกาศทำเมะเท่านั้นแหละมึงเอ้ยหาย <laughs> โอ้โหหายากกันเลยทีเดียวนะครับไอ้เรื่องนี้นะครับชีวิตตัวประกอบอย่างตูช่างอยู่ยากเกมจีบหนุ่มอันนี้ก็น่าจะแพ้แล้วหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆมันมีนิยายมาก่อน ผมก็เลยซื้อแบบมังงะมา แต่ก็ไม่ได้อ่านเหมือนเดิมนะครับ ซื้อได้มาโดนแพ้แล้วก็คือไม่รู้จะตามต่อไปทำไมนะครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นความลับของสาวน้อยนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเพราะว่าหน้าปกมันสวยด้วยแหละ แล้วก็ราคามันถูกนะครับ ราคาถูกกว่าปกอีกนะครับ ก็เลยซื้อมาจัดมา แต่ก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนเดิมนะครับ ทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามันน่าจะออกแนวอะไรนะครับ อ่า อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ผมน่าจะภูมิใจที่สุดแล้วในบรรดาของรักพิมพ์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องนี้นะครับสะดุดไร้แฟนเช่าเนี่ยผมรีวิวไปละนะครับครั้งหนึ่งแล้วผมก็ยังไม่เคยได้แกะมันเลยนะครับ แต่ผมก็แบบดีใจที่อย่างน้อยก็คือซื้อมาครบเซตในราคาปกนะครับ ก็คือไม่มีโกงไม่มีอะไรเกินทั้งสิ้นเลยนะครับ ได้ราคาปกแบบเพียวๆเลย นะ ก็เลยทำให้แบบเก็บครบเล่มได้ก็โอ้โหถือว่าชาตินี้ได้เหมือนได้ปลดหนี้ครับ ผมดูอนิเมะมาก่อน ไปตามเก็บก่อนที่มันจะกลายเป็นของเขาเรียกอะไรของแรทันทีเลยอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เลย อ่ะตามเก็บได้ก็อ่ะภูมิใจละนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเล่มสิบเก้าอะไรอ่ะผมก็จะเอาแค่ปกธรรมดาพอนะครับ แล้วก็จะเป็นบลายสปริงนะครับ ก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนเช่นเคยนะครับ มีแต่สะสม <laughs> นะครับ ก็เลยไม่รู้เรื่องกับเขาเลยนะครับ ตามเทรนกับเขาไม่ทันเลยนะครับ ว่ามันสนุกอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นน้องตัวป่วนอยากชวนเที่ยว อันนี้ผมก็ดูอนิเมะแล้วนะก็สนุกนะครับ ก็เลยซื้อมังงะเป็นพิธีมันเหมือนกันนะครับ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเนี่ย ก็ซื้อมาตั้งแต่มังงะคิวเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้แกะอ่านเลยนะครับ โอ้โห ถ้าบางเรื่องมันมีนะ ถ้าบางเรื่องมีอีบุ๊กผมก็จะอ่านนะครับ ไอ้ สองจุดห้า มิติลิลิสาเนี่ย เสียดายนะครับ ซื้อมาปกก็สวยใช้ได้นะครับ แต่ โดนลบจุกนะครับ มันก็เลยทำให้อรรถรสในการอ่านมันเริ่มแบบตกไปเลยนะครับ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้แบบมันไม่ใช่ของแรแล้วนะครับ ปัจจุบันหาง่ายมากนะครับใน Shopee Lazada แล้วก็มังงะคิวนะครับ นะอย่างว่าแหละ ถ้ามัน unseen นะผมเชื่อเลยว่าของหมดสต็อกแน่นอนเรื่องนี้นะครับ มาจบที่ชั้นนี้เนาะชั้นของรักพิมพ์ของ Limited พิมพ์นะครับ ก็มาที่ของ Limited พิมพ์ เรื่องแรกก็จะเป็นคนไหนก็แฟนสาวนะครับ ผมอันนี้ก็ ทำการอ่านฉบับ อีบุ๊กนั่นแหละมาตามเก็บแบบรูปเล่มเมาเพื่อเป็นการชดใช้หนี้นะครับ นะครับก็คือผมรู้เรื่องหมดแล้วแหละมันเป็นยังไงนะคนไหนแฟนสาวโตเกียวบาเบลเนี่ยผมโดนคุณสายโยโสยาป้ายมานะครับผม ก็ประมาณนั่นแหละก็เลยตามเก็บมานะครับก็ยังไม่ได้อ่านเช่นเคยอันนี้ก็สะสมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรอเล่มห้ากับเล่มเจ็ดมันมีนะครับถ้ามันมี reprint นะก็จะสะสมให้ครบนะครับก็ดูอนิเมะมาก่อนนะครับก็เลยมาตามเก็บนะครับก็สนุกใช้ได้นะครับคุณมุสบุนี่ก็เพิ่งซื้อได้ไม่นานนะครับก็เห็นเขารีวิวในเพจอะไรว่ากันดีกันอะไรก็เลยลองมาเก็บดูนะครับแล้วมัน reprint ด้วยนะอันนี้เกมล่ามนุษย์หมาป่านะครับก็ยังไม่ได้อ่านเช่นเคยนะเพราะว่าอาจจะรออ่านภาคแรกมากกว่าเพราะว่ามันเป็นด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบภาคต่อไงมันมีภาคมนุษย์หมาป่าภาคหมาป่าแล้วก็ภาคจิ้งจอกคลั่งใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบจะว่าไงดีมันมีภาคแรกก่อนหน้านั้นอีกผมก็เลยแบบไม่อยากย้อนลูปไม่อยากแบบข้ามตรงนั้นส่วนนั้นไปก็เลยรอภาคแรกมาก่อนแล้วผมจะทำการอ่านทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เกิดการสงสัยในคำถามของเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็จะเป็นจอมตะกะดาบคลั่งนะครับเรื่องนี้นะครับผมให้ความรู้สึกเลยนะครับเหมือนเป็นพวกกิริโตะอาซึนะเลยนะครับให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะเออ นะครับแต่ก็เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดังพอสมควรนะเพราะว่าคนเขาก็โหยหาให้แบบทำเล่มสีได้แล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ย แอล ซี มาได้แล้วอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ก็ไม่ทำสักทีนะครับส่วนไอ้จอมตะกะเนี่ยผมอ่านแบบ อีบุ๊กเอานะครับผมทำให้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรส่วนนี้ก็อ่านแล้วก็งั้นๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนหลอมละลายของอิโต้จุนจินะครับต้องบอกก่อนว่าแนวนี้มันไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่นะครับแนวของท่านอิโต้จุนจินะแล้วก็รีวิวไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับในคลิปของที่ผ่านมานะครับนี่พวกนี้นะก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับผมก็ยังไม่ได้ใส่ซีลใส่อะไรนะ อ่าก็ยังไม่ได้แบบใส่ถุงกงถุงแก้วนะครับก็คือจะกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องที่ผมรีวิวมันผมอ่านแค่แบบ พอทำความเข้าใจมารีวิวเฉยๆนะครับไม่ได้อ่านแบบซึมซับในเรื่องเท่าไหร่นะครับเล่มสองเล่มสามก็จะตามอ่านเร็วๆนี้นะครับ อ่ะก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับชั้นของ Limited พิมพ์นะครับสองชั้นเลยส่วนชั้นนี้นะครับก็จะเป็นชั้นต่างค่ายแล้วนะครับผมก็จะมีพวกของ Net Phoenix First Page Pro Senchu นะครับส่วนใหญ่ นะก็จะมีนี่นะครับเรื่อง Samurai แปดนะครับผมเล่มหนึ่งเล่มสองก็ยังไม่ได้แกะอ่านเลยนะครับก็มีเล่มสามแล้วก็สั่งมาแล้วนะครับก็ยังไม่ได้แกะอ่านนะครับอันนี้ก็จะเป็น Marshall นะครับผมก็สนุกใช้ได้นะครับวันพันแมนในเวอร์ชันโลกเวทมนต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นของเกิดใหม่เป็นนางร้ายหายนะอะไรสักอย่างนะครับของ Phoenix นะครับก็ซื้อมาเพราะช่วงนั้นมันมีโปร โมชั่นลดราคานะครับแล้วก็บวกกับผมดูอนิเมะมาแล้วด้วยก็เลยสนุกนะครับก็เลยอ่ะลองมาจัดดูแต่ก็ไม่ได้อ่านมังงะนะครับจะรอให้เมะซีซั่นสองมาก่อนนะครับแล้วก็ขอให้โลกนี้มีแต่รักนะครับก็ซื้อมาเพราะมันเป็นแพ็คเซตนะครับสามเรื่องในราคาย่อมเยานะครับอันนี้ก็เป็นเกิดใหม่เป็นคุณครูนะครับเป็นเรื่องที่สิบห้าบวกแต่ไม่ใช่สิบห้าบวกนะครับหลอกตาหลอกตาผมนะครับเรื่องนี้ก็แต่ว่าแหละสนุกนะครับแต่ก็ตามต่อเช่นเคยนะฮะอันนี้นะครับก็จะเป็นอามากิบิลเลียนพาร์คนะครับผมก็ดูจากอนิเมะมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับพอมาซื้อแบบแพ็คเซตก็เลยเอาสะสมไว้อย่างนี้เลยนะครับเซนจูเนี่ยผมจะสะสมหมดเลยนะส่วนมากนะครับอนิเมะเนี่ยผมชอบอคุณเซนโตนะครับก็นั่นแหละน่ารักมากนะครับตัวละครนี้นะครับแล้วก็จะมี Sword Art Online นะครับก็คือ Sword Art Online นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากแล้วเพราะว่ามันก็มีนิยายมีอนิเมะที่จบไปแล้วนะครับภาคอลิสภาคของ War of Underworld อะไรอย่างเงี้ย Excalibur นะครับภาคของ อะไรนะกันเกลออนไลน์อะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็จะมีนี่ครับปิ๊งรักรุ่นพี่สายดุนะครับเรื่องนี้ก็แนะนำเลยนะครับสนุกมากๆนะครับถึงจะเป็นการ์ตูนแก๊กก็เถอะแต่ผมชอบรุ่นพี่มากนะครับอันนี้ก็เป็น บริษัทนี้มีแต่ความรักนะครับก็ยังไม่ได้เข้าซิลหรืออะไรนะผมจะกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่งเพราะว่าสนุกมากนะครับก็มากันที่ชั้นนี้ต่อเลยนะครับชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นของ Deck Press แล้วก็วิบูลคริชที่จริงแล้วผมก็อยากเอาชั้นนี้ไปไว้ด้านบนนะแต่เอาไปเอามาก็จัดเรียงตามความต้องการของเราดีกว่านะครับนี่นะครับก็จะมีบาเคโบโนกาตารินะครับผมนี่นะที่ซื้อมาเป็นแพ็กเซตนะครับก็เอาไว้สะสมอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามังงะผมคงไม่ได้แกะอ่านหรอกแต่ก็แกะอ่านหรอกแกะอ่านอยู่แต่คงไม่ได้ทำคลิปนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับเนี่ยเล่มหนึ่งสิบสองแล้วก็ยันภาคบันทึกล็อกซี่ นะครับแล้วก็แกล้งนักรักนะรู้ยังหกเล่มแล้วก็ภาคโตเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องเกมโฉมงามพริกกระจอกนะครับเดี๋ยวไอ้เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านเช่นเดียวกันนะครับผมดองไว้ก่อนเพราะว่าผมจะมาทำคลิปเร็วๆนี่แหละว่ามันสนุกไหมอะไรยังไงนะครับส่วนเกิดชาตินี้เนี่ยผมก็ดูอนิเมะละผมก็จะรอให้อนิเมะภาคสองมาก่อนแล้วผมจะทำการแกะหรืออ่านหมดทั้งหมดเลยนะครับคือผมจะเป็นคนประเภทนี้แหละประเภทที่แบบดูอนิเมะก่อนแล้วค่อยมาแกะอ่านต่อ บางคนเขาจะแบบมาซื้อตามเพราะอะไรอยากอ่านตามเมะอะไรอย่างเงี้ยอยากอ่านแต่ผมค่อนข้างอินดี้นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ Attack on Titan นะครับที่ผมได้ทำการซื้อมาในราคาที่โคตรถูกนะครับคือเล่มละห้าสิบบาทนะครับก็เลย มาตามแค่พวกนี้แหละมาตามแค่สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามแล้วก็เล่มสามสิบสี่เล่มจบก็แค่นั้นเลยผมก็ไม่ตามที่เหลือแล้วนะครับอันนี้จะเป็น Lost Girl นะครับผ่านพิภพไททันแล้วก็รุ่งอรุณของรีวายนะครับแล้วก็ดูเมะแล้วด้วยนะครับก็สนุกใช้ได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับชั้นนี้ Dead Page แล้วก็วิบูลควิชนะครับผมอ่าแล้วก็ลงมาที่ชั้นล่างๆนะครับผมชั้นด้านล่างนี่ก็จะเป็น นี่นะครับของ พวกนิทานเด็กซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นนิทานที่ผมได้ทำการโชว์ของเปิดกุบ้านเก่าผมไปแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับขนมาบ้านนี้เลยนะครับมาวางเรียงกันสวยๆเลยนะเป็นคอลเลกชันไปอะไรอย่างนี้นะครับให้มาสวยๆส่วนอันนี้ก็จะเป็น โปสเตอร์นะครับผมไม่มีอะไรมากโปสเตอร์บาเกะโมโนกาตารินะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรคู่มือคู่มือไม่มีอะไรอันนี้ก็เป็น High School of the Dead นะครับผมเนี่ย นะก็คือผมซื้อมาตั้งแต่รีวิวมังงะแรกๆเลยนะครับแล้วผมก็ชอบอนิเมะนะครับทุกวันนี้ยังเสียใจเลยครับที่อาจารย์ผู้แต่งแกเสียชีวิตไปนะครับก็คือแบบอยากให้ทำภาคต่อมากเลยนะครับไม่เคยดูอนิเมะซอมบี้แล้วสนุกขนาดนี้มาก่อนเลย นะเสียดายจริงๆนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นโคนันนะครับผมยอดนักสืบจิ๋วนะครับผมถึงสมองจะเป็นเด็กเอ้ยไม่ใช่ดิถึงตัวจะเป็นเด็กสมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อก็คือโคตวยนะครับ <laughs> นะครับผมก็โคนันนะครับก็สมบัติที่คุณลุงผมได้ทิ้งไว้ให้นะครับก็คือลุงเขาเก็บไว้นะครับแต่ก็ไม่ได้อ่านแล้วผมก็เลยเอามาอ่านนะครับก็สังเกตได้เลยว่าผมก็ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นไหม กลายกลับกลายเป็นว่าตอนแรกผมค่อนข้างปรปักกับวิบูลย์กิจนะครับกลายเป็นว่าดูนะครับมีแต่ของวิบูลย์กิจทั้งนั้นเลยนะครับเอ่อไอวิบูลย์กิจมันเป็นค่ายที่อยู่คู่ไทยมานานนะครับ นะแต่คุณภาพไม่ได้อยู่มานานเลยนะครับ นะ นี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับก็คือมันก็จะเป็นเล่มที่ซื้อมาได้ในยุคนั้นแหละแต่ก็ นั่นแหละผมก็ตามอ่านได้แค่บางบางเล่มเท่านั้นเพราะว่าผมขี้เกียจอ่านส่วนมากจะไปตามอนิเมะมากกว่ามาที่ชั้นนี้นะครับชั้นนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับมันจะเป็นหนังสือเรียนนะครับนี่เป็นหนังสือพวกช่างหนังสืออะไรนะวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยเอ่ออุปกรณ์ช่างการซ่อมคอมซ่อมอะไรอย่างงี้ก็ซื้อมาอ่านนะครับไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นหนังสือที่เป็นของเช่านะครับเนี่ยผาพิภพไททันหนึ่ง สิบห้า สิบหกเนี่ยมันเช่ายังไงก็ดูนะราคามันยังเป็นแบบเนี่ยห้าสิบบาทห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเลยนะครับเป็นหนังสือที่ผมไปเช่ามาแล้วไม่ได้เอาไปคืนเพราะร้านมันปิดเจ๊งไปก่อนนะครับก็เลยอ่ะเก็บไว้อย่างเงี้ยแหละเป็นความทรงจำไปนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นหนังสือเก็บตกนะครับก็คือผมทำสมัยที่ผมแบบชอบเก็บมังงะแรกๆเลยแต่ผมไม่มีตังค์นะครับมันก็เลยเป็นแค่เรื่องแรกๆเท่านั้นแหละที่ผมเก็บได้ในชีวิตนะครับสะสม นะครับรวมไปถึงเนี่ยยอดนักปรุงโซมะเล่มสิบสี่นะครับในราคาหกสิบบาทแต่มันเป็นกรีนลีดนะครับเห็นไหมสังเกตได้เลยว่ามันจะไม่เหลืองเลยนะครับ ยอดนักปรุงโซมะก็ดูอนิเมะจบแล้วก็คงไม่ตามเก็บมังงะแล้วล่ะนะครับตอนนี้มันก็ จบไปละนะครับแล้วก็โตเกียวกูนะครับโตเกียวกูนี่ผมก็ซื้อ ราคามิตรภาพมานะครับไม่ใช่ราคามิตรภาพดิซื้อมือสองมาอ่าส่วนอันนี้นะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนังสือตำนานเลยก็ว่าได้นะครับไม่รู้ทุกคนมีหรือเปล่านี่นะครับก็จะมีหนังสือของ พี เอ็กซ์ Cross หนังสือของพี่แป้งซีบิงหนังสือเกมและรวมไปถึงตำนานท่านนี้นะครับพี่ออยรอเบเกอร์นะครับผมผมก็ซื้อมาด้วยนะหนังสือในตำนานเลยนะครับพวกนี้นะครับทำไมไม่พี่เอกถึงไม่ทำด้วยนะครับอยากให้พี่เอกทำมากเลยหนังสือนะครับพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับพี่เบลเฟอร์ด้วยนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็น พวกมังงะเก่าๆนะครับที่ ของเป็นเป็นสมบัติของลุงผมที่ทิ้งไว้ให้นะครับ ก็อันนั้นแหละก็เอามาเก็บในชั้นนี้ด้วยแต่ถามว่าอ่านไหมก็ไม่ได้อ่านเลยนะครับอ่านพวกโคนันมากกว่าของลุงนะก็ประมาณนี้นะสำหรับชั้นนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับเก็บตามเก็บหมดอะที่ผมเปิดกุในครั้งนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับชั้นหนังสือก็หมดแล้วนะครับผมที่ผมรีวิวไปก็รีวิวให้แบบจุใจกันเลยนะครับผมอ่ะส่วนตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นที่นอนของผมนะครับก็คงไม่มีอะไรมากเนาะนี่เห็นไหมที่นอนแบบเตี้ยๆง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมอันนั้นก็จะเป็นตุ๊กตาหมีโมโนคุมะนะครับอ่ะก็อเวนเจอร์ นะผ้าปูที่นอนแค่นี้นะครับอ่ะและตรงนี้ก็จะเป็น <laughs> อีกสามกล่องนะครับที่สั่งมาแล้วก็ดองไว้นะครับเพราะว่าจะทำคลิปรีวิวนะครับดูกันนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ตัดมาที่ตรงนี้นะครับมีคนถามผมว่าผมรีวิวมุมไหนนะครับนั่นก็คือมุมนี้นะครับนี่จะเป็นมุมอย่างนี้นะครับผมมีโต๊ะญี่ปุ่นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ในการ unbox เพียบพร้อมนะครับแล้วก็ใช้เอ่อนี่นะครับขาตั้งกล้องราคาถูกนะครับที่ได้รีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับเอียนลงมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วเวลาผมจะรีวิวผมก็นั่งเตียงนะครับแล้วก็รีวิวแบบนี้เลยนะครับเอากล้องมาวางไว้อย่างนี้ปุ๊บอ่ะมันก็จะมุมประมาณอย่างนี้เนาะก็คือมีประมาณนี้แหละครับสำหรับมุมรีวิวของผมนะครับแล้วมุมต่อไปนะครับผมก็ขอเป็นมุมสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าไอ้มุมที่มันอยู่ฝั่งเนี้ยผมขอไม่เปิดเผยนะครับมันเป็นมุมส่วนตัวนะครับเบี่ยงไปทางซ้ายเลยนะครับอย่างนี้ปึ๊บอ่าก็จะเป็น มุมคอมพิวเตอร์ของผมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นมุมที่ผมเอาไว้ตัดต่อหรือเอาเป็นเบื้องหลังหลายๆอย่างนะครับ ทั้งตัดต่อการลงคลิปหรือรวมไปถึงการที่เคยเป็นโต๊ะรีวิวมาก่อนนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างก็มาดูกันนะครับ อ่าก็จะดูที่ข้างๆก่อนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสายปลั๊กไฟ มีคอม มีเก้าอี้ มีเมาส์ มีคีย์บอร์ด มีจอ มี speaker นะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ได้ตัดไปแล้วส่วนครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับจะมีโทรศัพท์ มีเราเตอร์นะครับ มีแก้วน้ำนะครับ มีหูฟัง แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นบีบีกันนะครับ ก็คือเอ่อเดี๋ยวกลัวว่า YouTube ทุกคนจะเข้าใจผิดนะครับ ว่ามันเป็นปืนจริงเหรอพี่ๆเล่นปืนจริงเปล่าไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นบีบีกันนะครับ ที่ผมเมื่อก่อนผมเองก็ชอบการกีฬาการยิงบีบีกันนะครับ นี่บีบีกันนะ อ่าเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่มันเป็นบีบีกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แก๊สอะไรอย่างนี้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นแก๊สนะครับเอาไปใส่บีบีกันนะครับ ผมก็จะวางไว้อย่างเงี้ยแหละนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับโต๊ะคอมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ อ่าแล้วก็มากันที่ นี่นะครับ โต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะชั้นของ พี เอส โฟร์ นะครับผมอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราปิดกันปิดกันนะครับ นี่ชั้น พี เอส โฟร์ ก็จะมีพวก นี่จอยสติ๊กมีรีโมททีวีอันนี้ก็จะเป็น list นะครับไว้ list รายชื่ออันเออมังงะที่มันมา แอล ซี เดือนนี้แล้วที่ผมจะซื้อนะครับ ก็จะมีเรื่องพวกนี่ที่ผมจะซื้อก็จะมีพวกโกนหนวด พวกดาบพิฆาตอสูรแฟนเช่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ iPad ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหาวนะครับ แล้วก็ทีวี Star World ที่ผมได้ทำการรีวิวไปทุกวันนี้ก็ยังอยู่ดีกินดีนะนะขนาดเป็นของจีนนะเนี่ยนะครับ แล้วก็มาที่ตัว พี เอส โฟร์ นะครับผมนี่ ตัวที่หลายๆคนบอกว่าไม่ค่อยคุ้มค่านะครับ เป็นตัวเจ้าปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ยังเล่นได้นะเห็นไหม คือหาฝุ่นหาอะไรมาเช็ดนิดหน่อยก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ปลั๊กนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็จะเป็น นี่เครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็นี่กีตาร์นะครับผมแล้วก็จะไปดูอีกหนึ่งมุมที่ผมไม่เคยเปิดเผยใครนะครับ มุมไหนน่ะเหรอ ก็คือมุมนี้ครับผม มุม figure นะครับ ก็จะเป็นมุมที่ผมสะสมก่อนที่จะผมจะไปเล่นการมังงะนะครับ ก็คือผมสะสมก่อนหน้านี้มันมีเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าผมมีภาพเดี๋ยวผมว่าจะโชว์ให้ดูอยู่แต่ไม่รู้จะหาเจอไหมนะครับ เพราะว่าผมที่เหลือผมก็ขายไปแล้วไง นะ ก็จะมีบางตัวที่ผมสะสมไว้นะครับ ก็จะเป็นนี่ Zero Two Saber นะครับเฮ้ยไม่ใช่เซเบอร์ดิ <laughs> อะไรนะอลิสเออแม่งไปหลงอีกละอลิสจาก Sword Art Online นะครับผมอันเนี้ยเซเบอร์เนี่ยอันนี้ถึงเป็นเซเบอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซเบอร์ลิลลี่นะครับของ Fate Order นะครับผม Fate Grand Order อันนั้นก็จะเป็นเลมจาก Re:Zero อันนี้ก็จะเป็นอิโนรินะครับจาก Gravity Cloud ปฏิวัติหัตถ์ราชันนะครับ เรื่องนี้ปวดตับชิบหายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องเซเบอร์จาก Fate Extra Core นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตอนแรกมันมีตั้งแบบโอ้โหเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ขายไปแล้วนะครับ อ่ะก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับชั้น figure ก็ส่วนมากก็จะเก็บแต่พวกผู้หญิงนะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็นงานที่มันมีลิขสิทธิ์นะครับ มีลิขสิทธิ์ของมันผมจำไม่ได้ละแพงแต่แต่ที่แน่ๆแพงอยู่เหมือนกันอ่ะแล้วก็มาที่ชั้นต่อไปเป็นชั้นสุดท้ายนะครับ ที่จะรีวิวนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนี่ ปึ๊บ อ่า นี่ก็มาดูกันที่อันแรกก่อนเลยก็จะเป็นกระป๋องอเวนเจอร์นะครับในช่วงที่อเวนเจอร์อะไรนะ Endgame มันฉายใหม่ๆนะครับผมเห่อมากเลยนะครับ แบบดูแล้วอินแล้วรู้สึกแบบ move on ไม่ได้ก็เลยมาตามเก็บโค้กที่เป็นคอลเลกชันแบบนี้นะครับ Endgame นะครับแล้วก็จะมีของแบ็คพิงค์นะครับมีโค้กวานิลาโค้กไลท์โค้กซูก้านะครับมาวางให้มันสวยๆเป็นงั้นแหละนะครับแล้วก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะพวกนี้ นะครับแล้วก็มาที่ชั้นนี้นะครับก็จะเป็นพวกเก็บของจิปาถะนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาเก็บมังงะที่ผมชื่นชอบนะครับไอ้พวกที่ผมมา list ตรงนี้ก็คือเป็นมังงะที่ผมแบบขึ้นหิ้งนะครับเป็นมันมันต่างจากตรงชั้นนั้นก็คือตรงนี้มันเออเป็นที่เราชอบมากที่สุดนะครับก็คือนี่ก็จะมีพวกแผ่น พี เอส โฟร์ ก่อนนะครับนี่มาดูแผ่น พี เอส โฟร์ ก็รีวิวไปแล้วนะครับพวกรีวิวเกมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับแผ่น พี เอส โฟร์ ก็ ยังมีแค่นี้นะครับยังไม่มีได้มีอะไรมาเพิ่มเลยเพราะว่าผมก็เล่นน้อยลงนะครับเล่นจบเป็นบางเกมนะครับแต่บางเกมก็ยังเล่นไม่จบนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับตั้งแต่เล่มหนึ่งยันเล่มเอ่อยี่สิบสองเลยนะครับผมแล้วก็จะมีรวมเรื่องสั้นแล้วก็เป็นแฟนบุ๊กนะครับแล้วก็จะเป็น บี ทู นะครับ บี ทู นี่ผมซื้อมาเพราะผมชอบอนิเมะมากชอบเพลงเปิดด้วยแล้วก็ชอบเนื้อเรื่องด้วยนะครับ แล้วก็ยกให้เป็นมังงะขึ้นหิ้งนะครับผมให้สิบเต็มสิบนะครับเรื่องนี้ นะกับดาบพิฆาตอสูรเนี่ยผมก็เลยย้ายมันมาไว้ตรงนี้ส่วนนี้นะครับคือไม่ไปรวมกับชั้นตรงนู้นนะฮะก็จะมีประมาณนี้เนาะนี่ก็คือจบแล้วล่ะนี่มีแค่นี้นะครับมุมเดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับอย่างว่าแล้วเนาะเราก็ชีวิตผู้ชายเนาะจะครั้งหนึ่งเรามีโอกาสที่มันไม่มีเคยมีโอกาสที่จะได้ของอะไรพวกนี้นะครับพอโตมาอะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสได้มาเก็บมันก็ภูมิใจนะครับเอาเป็นว่าทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับความพยายามของเรานะครับพยายามตั้งใจเรียนให้จบให้อะไรมันเรามีงานมาทำก็มาซื้อของอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วส่วนตัวผมนะครับก็ยังเรียนอยู่นะแต่ผมก็เออพอมีเงินหอมรอมริบมาซื้ออะไรพวกนี้ได้นะครับโดยที่ก็ไม่ได้ลำบากหรือไปเดือดร้อนตรงเงินส่วนอื่นนะครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นอะไรอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันรีวิวห้องมันก็เหมือนเปิดหมดเปลือกแล้วนะว่าจะมีอะไรนะครับความลับในห้องผมมีอะไรก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันๆของเด็กช่างก็สวัสดีครับ